สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Megane_G1 วันนี้เราจะมาสอนทำโลโก้แบบง่ายๆในโปรแกรม Illustrator กันนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเอาไว้ละก็มากันสดๆเลยนะจังหวะนี้ โอเคเราก็มาเข้าที่ไฟล์สร้างกระดาษขึ้นมาก่อนเนาะ ขอเป็นเอา A4 แล้วกัน ง่ายดี เอา A4 ก่อน กด Ctrl R นะ เป็น guideline เนาะ เป็นเส้นไกด์นั่นแหละ เอาไว้ทำเส้นไกด์ แล้วกดที่ไฟล์ กดตัวนี้นะ Shift Ctrl P ก็ได้ คีย์ลัดเนาะ ก็เราก็จะมาหารูปที่เราเตรียมเอาไว้กัน อยู่ไหนเนาะนี่ไง คลิกไปเลย กด Alternate Shift ในการย่อขยายรูปนะ มันจะได้มีความเท่า อันนี้คือเอาไปตัดเส้นในโปรแกรมอื่นมาละ เราจะเอามาลงใน Illust กันเนาะ ให้เส้นมันคมเนี่ย เห็นไหม เส้นมันแตก เราก็จะทำให้เส้นมันคมขึ้น ขอสร้าง layer ใหม่นะ โอเค เราจะปกติก็มันแล้วแต่คนนะที่จะใช้เครื่องมือต่างๆนานาเอาไว้เนาะ เราก็จะมาใช้ Pen Tool นะ ส่วนใหญ่ที่ใช้กันเนาะ Pen Tool ไม่เอาพื้นหลังเอาแต่เส้น เส้น เส้น ขอเป็นสีแดงก่อนแล้วกัน เอาเส้นล่างสีแดงก่อน อันนี้คือแบบเก่าเนาะ แบบเก่าตัวมาสคอตของ Channel นะ เราก็จะมา วันนี้เราก็จะมาสอนตัดเส้น ปกติภาพเวกเตอร์อะที่ทำใน Illustrator นะ มันก็จะเป็นแบบ ขึ้น Insert ดีกว่า ส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีเส้น คือคนขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจใส่เส้นเนาะ คือถ้าหากว่าเป็นเส้น stroke อะเวลาเราเอาไปย่อหรือขยายอะ มันเส้นมันก็จะแบบไม่เป็นพวกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เวกเตอร์ มันก็ดูแบบต้องมาปรับขนาดอีกแล้วเหรอ อะไรประมาณนี้ เราขอปรับ option ก่อน ปรับได้ไหม โอเค มา เริ่มดับกันได้ เราดับเป็นเส้นก่อนนะ ดับเป็นเส้นก่อน ค่อยๆไปทีละเส้น โอเค ทีนี้เราก็ดับมาได้ครึ่งหนึ่งละ ดับมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วสำหรับแนะนำสำหรับคนขี้เกียจเนาะ แนะนำสำหรับคนขี้เกียจเราก็ใช้เมาส์เครื่องมือตัวนี้เลย selection tool คลิกครอบให้หมดนะ แล้วเราก็กด Ctrl C Ctrl F แล้วก็คลิกขวา ทีนี้เราก็มาที่ transform left leg เนาะ นี่ นะ เป็นการขยับหมุนเนาะ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง แล้วก็กดโอเค กดชิป กดนี่ก่อน ไม่ใช่สิ เดี๋ยว เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน เอาออกมาจากที่เดิมก่อน กดอีกทีนึง แล้วเราก็ ลาก ตอนลากเนี่ย ให้มันครอบให้หมดนะ ตอนแล้วก็ลาก อยากให้มันตรงก็กดชิป แล้วก็ลากไป นะ นี่ โอเคละ เราก็ มาปรับเส้นกันก่อนว่าเราอยากได้เส้นแบบไหน อยากได้เส้นแบบไหน เราก็ปรับเลือกได้เลย เราเอาเส้นนี้ดีกว่า เล็กไปไหม ใหญ่ไป เนี่ยประมาณนี้แหละก็โอเคละ แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนสีเส้นกัน เป็นสีดำ ทีเนี้ยคือเห็นทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็น เส้นสโตรกแบบนี้นะ คือเวลาเราเอาไปแบบย่อขยายอะไรประมาณเนี้ย คือ มันไม่ นะมันไม่ไปตามอ่ะ คือมันจะแบบเวลา เราใส่ stroke แล้วคือพื้นอ่ะ สีพื้นมันจะเป็นเวกเตอร์ แล้วเราไปกดกรุ๊ปรูปมา แล้วเราก็จะไปย่อขยาย ย่อขยายรูปอ่ะ เส้น stroke อ่ะ มันจะไม่ไปแบบ ย่อหรือขยายตามนะ คือมันก็คือเส้น stroke ของมันอ่ะ ไอ้ที่เราตั้งค่าให้มันเป็นเส้นแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะแบบเราก็ต้องไปตั้งค่าใหม่อะไรใหม่ เราก็จะทำให้มันกลายเป็นเวกเตอร์ซะเลยนะ โอเค ที่ วิธีการที่จะทำให้มันกลายเป็นเส้นเวกเตอร์ เราก็มาที่ Object นะ นี่มาที่ตัวนี้ Expand นี่นะ ตัวนี้นะ กดเข้าไป นี่ มันก็จะกลายเป็น เวกเตอร์ นี่เห็นไหม สังเกตจากตรงนี้นะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมี แบบเส้น ยิกๆหย่อยๆแบบเนี้ย มันเป็นตัวตัดกันใช่ไหม เราก็จะคลุมมัน เราจะรวมเส้น เราจะรวมเส้นให้มันเป็นเส้นเดียวกันเนาะ แล้วก็มาที่ตัวเครื่องมือตัวนี้นะ อังกฤษมันก็อ่านไม่ออกเนาะ Pathfinder Panfinder อ่านว่าอะไรไม่รู้แหละ แล้วก็ มาที่ Unit นะ ไอตัวนี้นะ รวม ติ้ง นี่ มันก็จะกลายเป็น เส้นเดียวกันละ นะ กลายเป็นเส้นเดียวกันแล้ว ทีนี้ เราก็จะมาตัดส่วน รายละเอียดที่เหลือกัน โอเค แล้วก็ทำเสร็จละ เราก็มากรุ๊ปกันเลย นะ กด Ctrl คลุมทุกเส้นก่อน แล้วก็กด Ctrl G นะ มันจะกลายเป็นนี่แบบนี้เลย เป็นกรุ๊ปแบบนี้ให้เรา นี่เห็นไหม นี่ มันก็จะกลายเป็นกรุ๊ปแบบนี้ให้เรา ทีนี้เราก็จะมา ลงสีกัน นะ เราจะมาลงสีกัน เราก็จะใช้เครื่องมือ Pen Tool นี่แหละในการลงสีเนาะ ตัดออกไปก่อน ปิดตาไปก่อน เราคิดว่าเราแยก layer ดีกว่าเนาะ มันจะได้ไม่ต้อง ปะปนกันนะ เราล็อก layer ไปก่อน คิดว่า เอา เป็นสีอื่นก่อนแล้วเราค่อยมาจิ้มจิ้มสีเอาเนาะ มันจะได้ดูออกง่ายเพราะว่าพื้นหลังมันเป็น สีขาวนะ เราก็กะระยะเอา เราก็ มาลงไกด์สีกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เรามาจิ้มสีกัน เรามาจิ้มสีกัน โอเค เราล็อกไอ้ตัวพวกนี้ก่อนนะ เอาพวกนี้เป็นคุกกันก่อน โอเค เราจะมาจิ้มสีขาวก่อนนะ จิ้มสี จิ้มสี นี่ แล้วก็ จิ้มสีเข้าไป จิ้มสี นี่ เราเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลา อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำ รูปกรอบ โลโก้ทุกชิ้นจะต้องมีกรอบของมัน นะ กรอบเลยทีเดียว โลโก้ทุกชิ้นจะต้องมีกรอบของมัน เราก็จะ กรุ๊ป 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 กรุ๊ปตัวนี้ก่อน อ่ะ ไม่ใช่สิ เราก็ต้องเอาให้มันมาอยู่ layer เดียวกันเนาะ <laughs> เพราะว่ามันจะได้ไม่แยกกันนะ ไม่งั้นก็กรุ๊ปไปเลย นี่ มันก็จะแยกกรุ๊ปให้แบบนี้เนาะ มันจะได้แบบ ไม่อะไรเยอะแยะมากมาย ทีนี้เราก็จะมาเขียนชื่อ กัน แล้วก็เขียนเอาไว้ก่อน นี่ Megane_G1 นะ ได้ละ คลุมให้หมด ทีนี้เราก็จะมาเลือก เอาฟอนต์ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะ คือบางฟอนต์ที่เราไปโหลดมามันก็จะไม่ คือเจ้าของที่ทำอ่ะ แล้วก็เอาอัปโหลดลง ในเว็บโหลด เขาก็จะมีแบบ ก็จะมีให้ซื้อบ้าง มีตัวฟรีบ้าง แต่ว่า ถ้าหากว่าเราเอาตัวฟรีมาใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ย เราก็ต้องไปดูกฎของเขาก่อนว่าเขามีแบบยังไงอะ สามารถให้เรานำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ไหม ในเมื่อเขาปล่อยออกมาให้เราใช้ฟรีนะ แล้วก็ต้องอ่านรายละเอียดกันดีๆเนาะ นะ ทีนี้ คือมันจะมีหน้าต่างตัวนี้ตัว character นะ มันจะเป็นตัวพวกฟอนต์พวกอะไรพวกนี้แหละ แต่ถ้าใครยังไม่มีไอคอนตัวนี้ก็จะมาที่ Windows แล้วก็หาคำว่า อยู่ไหน นี่ type หาคำว่า type character นี่นะ มันก็จะขึ้นมาให้ ทีนี้เราก็คลุมก่อน คลุมให้หมดก่อน อ่ะ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราชอบเลยเนาะ เอาเป็นฟอนต์ที่แบบสามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะ หรือว่าเราจะใช้แบบใช้เพื่อการศึกษาใช้เพื่ออะไรแค่เนี้ย เอาก็แปะเอาไว้หน่อยให้เครดิตคนให้เครดิตฟอนต์เนาะ ให้เครดิตฟอนต์ใช้ชื่อฟอนต์อะไรประมาณนี้ แล้วก็เลือกเอาง่ายๆ เอาแบบนี้แล้วกันมันเข้ากับดูหน้านอน เข้ากับหน้านอนดีนะ ขอจัดให้มันอยู่กึ่งกลางหน่อย ทีนี้เราก็จะทำให้มันเป็นรูปเวกเตอร์โดยการคลิกขวา Create Outline หรือ Shift Control O ก็ได้นะ มันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์แล้วนี่เห็นไหมนะ ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ เราก็สามารถย่อขยายเปลี่ยนสีได้หมดนะ ได้หมดเลยอ๋อเราก็จะจัดมันนิดนึงนะ จัดยังไงดี เราจะจัดอย่างไรดี เอางี้ อ๋อ ลืม เราก็ต้องสร้างกรอบขึ้นมาก่อน เอาเป็นวงกลมเนาะ เป็นวงกลมนี่แหละเนาะ สร้างวงกลมขึ้นมาคลุมนะ ขอจัดอยู่กึ่งกลางหน่อยทีนี้เราก็จะมาใส่ฟอนต์กัน ใส่ตัวหนังสือนี่แหละอะ ก็มาที่เครื่องมือ Type Tool นี่นะ แล้วก็กดตัว T กดค้างเอาไว้ มาที่ตัว Type on Head Tool นี่นะ แล้วก็จะมาจิ้มที่เส้น จิ้มที่เส้นนะ มันก็จะเป็นภาษาอะไรไม่รู้แล้ว เราก็ลบไปก่อน เราก็เขียนชื่อของเรานี่ G1 นี่มันก็จะโค้งตามที่เราทำเลยเห็นไหมนะ อย่างนี้ โอเค ก็เราจะมาจัดตัวหนังสือกันก็คือเราจะใช้เครื่องมือ selection tool มาที่นะเส้นแบบนี้ ก็เราก็จะจัดให้มันตรง คือตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับ ตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกรอบของข้อความอะตัวกรอบข้อความ นะ เราก็จะมาจัดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางกัน นะอันนี้คือเส้นกึ่งกลางนะ เวลาเราจะแบบ เนี่ยหมุนอะไรพวกนี้ ไม่ก็ทำให้มันอยู่ในกรอบข้างใน แล้วก็จะหมุน หมุนได้ หมุนได้ นะ ย่อขยายได้หมดไป มันจะไปหมดเลยนะ แต่เอาไว้อยู่ข้างบนนั่นแหละดีละ ขอปรับตัวหนังสือ นิดนึง นะ ก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิม ก็เราก็จะทำการ จะให้มันห่างกันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เนาะ เอาประมาณนี้แล้วกัน เราก็จะใส่ ลูกเล่นอะไรก็ได้ตามที่เราถนัดนะ อันนี้ เราก็ ทำกรอบมันขึ้นมา ความรู้สึกมันชาเขียว อันนี้เราก็ create outline ได้นะ create outline ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราก็จะให้มันอยู่ใน กรอบของเรา แล้วก็จัด ตัวโลโก้ ความรู้สึกมันเหมือนไอ้อะไรนะ เค้กโลมัทฉะ <laughs> มันเหมือนเค้กโล คือสีมันเหมือนชาเขียวมากเลยทุกคน ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งด้านข้างกัน เอาง่ายๆเลยแล้วกันเป็นพวกใบอะไรนะ เขาเรียกว่าใบอะไรนะ ใบไม้อะ นั่นแหละ ไม่ก็รูปหัวใจก็ได้ เอารูปหัวใจเนาะ รูปหัวใจดีกว่า นะ แล้วก็ประยุกต์ใช้เอาเครื่องมืออะไรพวกนี้แหละ มันก็ใช้ได้หมด มันใช้ได้เหมือนกันหมด แล้วก็ copy นี่รูปหัวใจ นะ แล้วก็รวม ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน เราทำเส้นกึ่งกลางก่อนไหม ทำเส้นกึ่งกลางก่อนดีกว่า ขออันล็อกไกลนะ อยากให้มันอยู่กึ่งกลาง นะ โอเค แล้วก็กดคลิกขวาล็อกไกด์ เนาะ โอเคละ เราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะ ตัวนี้คือใช้ง่ายสุดละ Rotate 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 to เนาะ อ่ะ ก่อนที่เราจะทำ เรามาคลิกตัวนี้ก่อน คลิกเลือกก่อน เลือกก่อน เลือกก่อน เรามาเลือกสิ่งที่เราจะใช้ก่อน ไอ้ตัวเนี้ย กด Alternate นะ กด Alternate แล้วก็คลิกที่ตัวนี้ ตัวสัญลักษณ์เนี่ย ตัวที่มันอยู่ตรงกลาง คลิกที่ตัวนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา แต่ว่า เราสามารถย้ายมันได้ ย้ายกึ่งกลางตัวเนี้ย มาอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวนี้ได้ ก็คือ กด Alternate แล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้เลยนะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ เราก็จะมา อันนี้เราก็จำไม่ได้ว่าใส่ ยังไงนะ 90 องศาต่อ เท่าไหร่ดี ลองต่อ 10 ดูสิ Copy เนาะ มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้ นี่ ก็กด Ctrl D เป็นการ Copy นะ มันไม่ได้ขึ้นไปข้างบนไง ไม่เป็นไร เราก็ ทำไม มันไม่ได้ขึ้นไปข้างบน เมื่อกี้ 90 ใช่ไหม 90 ต่อ 10 Copy อ่ะ มันก็อยู่ที่เดิมนี่หว่า ช่างเถอะเนาะ เอาแบบนี้ไปก่อน แล้วเราค่อยไปตัดเอา แล้วก็จะมา ลบพวกนี้ออก จริงๆก็เอาแค่นี้นะ เอาตัวนี้ ไอ้พวกนี้ เอาไอ้พวกนี้ คลิกขวา transform reflect กลับด้าน copy แล้วก็ดึง นี่ เนาะ น่ารัก โอเค ทีนี้เราก็ มาเปลี่ยนสีฟอนต์ ไม่เอา เอา จริงๆ สีดำนั่นแหละดีละ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว โลโก้ของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว โลโก้ ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มากรุ๊ปทั้งหมดนะ เราก็จะได้ตัวนี้มา ได้ของแล้ว ได้ นี่คือเสร็จแล้วนะ เนี่ย โลโก้ทำง่ายๆ น่ารักด้วย ก็ โอเค เสร็จเรียบร้อย ถ้า ใครชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Megane_G1 ของเราด้วยนะคะ สวัสดีนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย